ภายในงานมีคณะศรัทธาสาธุชนทั้งชาวไทย ชาวพม่า ศรีลังกา บราซิล และชาวท้องถิ่น ได้เดินทางมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก โดยได้รับความเมตตาจากพระครูอดุลธรรมวิเทศ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้นำสาธุชนสวดมนต์ บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่กัลยาณมิตรสุดารัตน์ โคสุดะ ได้เป็นตัวแทนผู้มีบุญ ขึ้นจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้กล่าวคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย และกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนกัลยาณมิตรระวิวรรณ เวสกุล และกัลยาณมิตรยุพินคำล่า ได้น้อมนำพานธูปเทียนแพ และพานดอกไม้ ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรอาภรณ์โอสกะ และกัลยาณมิตรพัชราชิมิสุ พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรฐิติมา ยูฮารากิ และกัลยาณมิตรอำนวย มัตสึบายาชิ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรประครอง อาคิบะ กัลยาณมิตรพัฒนามงคลประเสริฐ และเด็กชายโสมะ ทัสึโนะ ด้านกัลยาณมิตรกนกการชิบะ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต สร้างผังแห่งความสำเร็จ จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกัน ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ผู้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ จำนวน สิบหก รูป พร้อมกันนั้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นพิธีเปิดโรงทานบารมี ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้มีบุญ นำข้าวปลาอาหาร ทั้งหวานทั้งคาว มาร่วมออกโรงทาน ด้วยเมนูอาหารกว่า สามสิบ รายการ สำหรับภาคบ่าย ความปลื้มปิติได้ทับทวี เมื่อคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางเสียงปรบมือและสาธุการของมนุษย์ และเทวาทั้งหลาย ก่อนที่ผู้มีบุญจะได้สั่งสมมหากาลทาน อันยิ่งใหญ่ ทุกท่านได้ร่วมใจกันหยุดนิ่ง ณ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ด้วยการปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่งดีแล้ว จึงเข้าสู่บรรยากาศของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มด้วยพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต และกัลยาณมิตรเกสรอากิบะ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรระวิวรรณเวสกุล และกัลยาณมิตรสุดารัตน์โคสุดะ พร้อมกันนี้ประธานกฐินทั้งสองท่านได้อัญเชิญผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์เพื่อประกอบพิธีกล่าวคำพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน ซึ่งพระภิกษุสงฆ์ผู้ได้รับผ้ากฐินในปีนี้คือ พระครูอดุลธรรมวิเทศ เจ้าอาวาสวัดภาวนานางาโน่ ในการนี้ท่านประธานกฐินยังได้น้อมนำปัจจัย ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ตามด้วยพานดอกไม้ ส่วนเจ้าภาพประธานรอง ประธานกอง และผู้มีบุญที่มาร่วมงานทุกท่าน ก็ได้ร่วมถวายปัจจัยบริวารกฐิน เพื่อเป็นต้นทุนในการสร้างอาคารปฏิบัติธรรม บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และบูชาธรรมในวาระ แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วย